สวัสดีครับผม นี่ก็รับโหลด มาแล้วครับกำลังจะกลับบ้านวันนี้ก็เป็นเย็นวันศุกร์นะครับ เป็นเวลาห้าโมงครึ่งแล้ว เอ่อตอนนี้ผมก็อยู่ที่เมืองแคนซัสซิตี้นะครับ เหลือห่างจากบ้านนี่ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด ไมล์นะ หรือประมาณร้อยกว่าโล หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าโลนะครับ กลับบ้านเสาร์อาทิตย์ครับผม พักบ้านออกอีกทีวันจันทร์ครับ โหลดนี้มีนัดส่งวันจันทร์ นี่ก็ ไม่ทราบว่าทำไมรถติดครับผม ปกติมันก็ไม่ติดขนาดนี้นะ น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นครับ ติดทั้งสองฝั่งเลยเส้นนอกเส้นใน มันผิดปกติ โหลดที่ลากอยู่ตอนนี้ก็เป็นเกลือครับผม เอาไปส่งที่โรงงานอุตสาหกรรมเขาเอาไปใช้ระบบรักษาระบบน้ำนะครับ เป็นเกลือผสมน้ำ เอ๊ะมันผิดทำไมมันติดอย่างนี้วะ เดี๋ยวดูด้วยมันจะมีใครพูดวอบอกอะไรป่ะ ขี้แมลงยิ่งล้างยิ่งมัว เอ้ย ว่าจะแวะเติมน้ำมันสักหน่อยครับ วันจันทร์เช้าจะได้ออกแล้วแบบยิงตรงไปเลย เพราะว่าที่ลงของมันอยู่ห่างจากบ้านประมาณสามร้อยกว่าไมล์นะ หรือประมาณ เอ่อ เกือบเกือบหกร้อยโลนะครับ จากบ้านไปที่ลงของ จะใช้เวลาขับประมาณห้าชั่วโมงครับผม แล้วก็ หลังจากลงวันจันทร์เสร็จก็จะมีโหลดต่อไปรอไว้แล้วนะครับ รู้สึกว่าจะวิ่งไปรับที่ไอโอวาประมาณสองร้อยไมล์หรือประมาณสามร้อยยี่สิบโลครับ ไปรับเป็นแป้งซอยแป้งถั่วเหลือง แล้วเอาลงไปส่งที่แคนซัส วันนี้รถก็เพิ่งออกมาจากอู่ครับ ซ่อม เซ็นเซอร์แรงดันน้ำมันเครื่อง บริษัท ใช้คอมที่บริษัทสแกนเอาแล้วก็เปลี่ยนเลยถามช่างว่าช่างประจำบริษัทว่าเอ้ย คันนี้ยูมีโปรแกรมแบบเพิ่มแรงม้าไหมเขาบอกมี ผมถามว่าเครื่องนี้เพิ่มได้ไปเท่าไหร่มันบอกประมาณห้าร้อยหกสิบห้า แต่เขาเพิ่มไม่ได้ครับมันให้มันให้ไว้บริษัทให้นโยบายไว้ให้แค่สี่ร้อยห้าสิบครับ แต่ที่บริษัทเขาจะซื้อโปรแกรมอะนะของเครื่องคอมมินอะ ก็สามารถอ่านโค้ดแล้วก็ หาจุดพังแบบระบุเจาะจงเลยนะครับ ว่าเซ็นเซอร์ตรงไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะระบุเจาะจงแล้วก็จะมีแบบ วิธีเปิดแผนผังเครื่องดูอะไรเงี้ยครับว่าเซ็นเซอร์อยู่ตรงไหนง่ายดีนะเห็นช่างเขาทำ แค่ใช้คอมเสียบปุ๊บรู้หมดเลยครับ แล้วก็ช่างก็อัปเดตข้อมูลซอฟต์แวร์ของรถให้วันนี้ วันนี้เอ่อพออัปเดตซอฟต์แวร์รถผมวิ่งได้ช้าเลยทุกคนอั้นไว้แค่ร้อยห้านะครับ ร้อยห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่าเดี๋ยวพอเราขับไปแป๊บนึงอ่ะรถมันเริ่มคำนวณได้ว่าเราใช้น้ำมันแบบ เออ มันจะมีเกณฑ์ของเขาวัดอยู่ครับพอเราขับแป๊บนึงอ่ะมันจะค่อยๆปลดล็อกความเร็วขึ้นไป แรกๆผมได้มามันก็เป็นอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราไม่ idle เครื่องอ่ะสตาร์ทเครื่องระหว่างที่รถอยู่เฉยๆอ่ะ มันจะค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นมาเองครับ ขับๆอยู่อย่างเงี้ยบทมันจะเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนเลย ก็คือเขาพยายามไม่ให้ idle รถก็คือไม่ให้สตาร์ททิ้งไว้แบบที่เราไม่ได้ทำอะไรนะครับถ้าดับเครื่องส่วนมากก็จะใช้เครื่องปั่นไฟอยู่แล้ว ต้องมีอะไรผิดปกตินะปกติมันจะไม่ชะลออย่างขนาดนี้ ปกติมันจะไหลครับ จะแวะเติมน้ำมันเหลืออีกสิบสี่ไมล์ ประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้าโล เฮ้ยวันนี้ถึงบ้านไวทุกคนเลย จี พี เอส โชว์ว่าถึงบ้านประมาณทุ่มหนึ่งครับก็ยังไม่มืดหรอก พอดีอ่ะนั่งจิบชาเขียวสักหน่อยเย็นนี้ กลับบ้านทุกอาทิตย์ทำงานเหมือนแป๊บเดียวครับไว แป๊บๆกลับบ้านอีกแล้ว อาหารยังไม่หมดตู้เย็นเลย แดดจ้าเลยนะวันนี้ นี่ก็ลงมาทางใต้ของแคนซัสแล้วนะครับเส้นเอ่อ Interstate สี่สิบเก้า รู้สึกว่าข้างหน้าจะมีด่านหนึ่งยี่สิบสามไมล์ด่านตาชั่งน้ำหนักแต่ว่า ส่วนมากด่านนี้จะปิดเย็นละปิดแล้ว นี่ก็เป็นเหมือนสถานที่ ช้อปปิ้งนะครับร้านอาหารอะไรเงี้ย อเมริกามันจะเป็นแบบโซนๆนะครับโซน downtown ก็จะเป็นแบบ business เป็นธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยบ้านคนก็จะออกมานอกๆนะครับเขาจะแบ่งแบบเป็น downtown เป็นอะไรอย่างเงี้ย โซนช้อปปิ้งมันก็จะอยู่รวมกันเงี้ยนะครับร้านอาหารอะไรเงี้ย มันจะแยกออก ถ้าเป็นบ้านเรามันคือมันจะเปิดทุกอย่างใช่ไหมตึกนี้เป็นโรงแรมอันนี้เป็นแบงก์อันนี้เป็นอะไรเงี้ยมันจะอยู่ใกล้กันหมด ในกรุงเทพอะไรเงี้ย มันจะรวมอยู่ด้วยกัน แต่อเมริกาเนี่ยมันจะแบ่งครับมันจะแยกเป็นกลุ่มๆ ตรงกระจุกนี้เป็นแบบธุรกิจกระจุกนี้เป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยบ้านคนก็จะอยู่แถวนอกๆอะไรอย่างเงี้ย จะจะไม่ค่อยแบบมีบ้านคนอยู่ในแบบ ใน town ในกลางเมืองเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ไปอยู่ข้างรถนี่ดีกว่า ร้อน ให้รถนี่ช่วยบังให้ <laughs> เห็นว่าวันนี้บริษัทอัปเดตใหม่ ซอฟต์แวร์ใหม่ ให้กล่อง อี ซี เอ็ม เห็นว่ามันเปลี่ยนอะไรเกี่ยวกับเกียร์ด้วยไม่รู้ อัปเดต เปิดแมปปั๊มน้ำมันก่อนเดี๋ยวลืม เดี๋ยวขับเพลิน
Going to Pilot Flying J on seven hundred J Highway, U S Highway seventy-one exit J in Peculiar, M O.
<laughs> เขายกมือให้เห็นไหม คนขับรถด้วยกัน เขาคงงงในใจ เอ้ย นี่มันติดกล้องอะไรบนหัว <laughs> ถ้าเป็นบ้านเราคงคงไม่ดูผิดปกติเท่านี้ทุกคน คือบ้านเราใช่ไหมยิ่งกระแสคลิปเดียวดังๆเนี่ย โอ้ใครก็ถ่ายเนาะ ถือกล้องไหนก็ดูไม่ใช่เรื่องแปลกเท่าไหร่ ในอเมริกามันถือกล้องบางทีคนมันชอบมองครับ มัน ไปยืนถ่ายเขาอะไรเงี้ยมัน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 แปลกๆ ฝรั่งเขาจะ บางคนก็ไม่ชอบให้ถ่ายรูปโดนตัวเขาอะไรเงี้ยครับ จะถ่ายจะอะไรก็ต้องขออนุญาตก่อน นี่หางเกณฑ์ นี่มอเตอร์โฮม รถบ้าน T อะไรนี่ T หกร้อย เค ดับเบิลยู อือหือ คันนี้สวยอ่ะ ดับเบิลยู เก้าร้อย เอ้า ก็อยู่ดีๆถนนก็โล่งนะทุกคน ก็ไม่เห็นจะมีติดอะไร แต่ไม่เข้าใจมันเมื่อกี้มันติดแล้วไม่เห็นมีอะไรขวางเลย บทจะหลุดก็หลุดเฉย หรือว่าวันนี้เป็นเย็นวันศุกร์ เออไม่มีอะไรจริงนะนี่ หลุดแล้วเนี่ย วิ่งมาจะสองร้อยไมล์แล้วเนี่ยจากตั้งแต่รีเซ็ต ไอ้ซอฟต์แวร์ใหม่ รถ รถยังไม่ปลดล็อกให้สักที ยังเหยียบได้แค่ร้อยห้าอยู่เลยเนี่ยอึดอัดมากเลย ดูดิ ตามใครก็ไม่ได้โว้ย โหลดมันหนักด้วยไงถ้าตอนแรกอ่ะผมเคยเอาแรกๆอ่ะมันวิ่งได้อย่างนี้แหละร้อยห้าแต่ตอนนั้นโหลดไม่มีอ่ะพอเราวิ่งไปมันได้ประหยัดน้ำมันตามที่นี่ปุ๊บล้มปลดล็อกขึ้นมา เวลารีเซ็ตคอมใหม่มันจะเป็นไงครับ นี่ก็ออกมานอกแคนซัสแล้วครับ ถนนก็โอเคนะเห็นไหม เฮ้ จะถึงปั๊มละ เติมน้ำมันก่อนเข้าบ้านครับ วันจันทร์จะไม่ต้องตื่นไปเติม เผื่อตื่นเช้ามืดง่วงๆ
Take exit one sixty-seven on the right to Missouri J, then take the first left.
You have three hours and forty-four minutes of remaining drive time.
นี่จะเป็นทางเบี่ยงนี้นะครับ ออกทางเบี่ยงข้ามสะพาน ถ้าจะกลับรถก็ข้าม สะพานเอา
Turn left at the traffic light, then take the third right.
ที่นี่ จะไม่กลับกลางถนนนะครับ โดยเฉพาะรถบรรทุก บางบริษัทกลับรถกลางถนนไล่ออกนะครับ บางบริษัทรู้เลยนะ รถมีการกลับรถปุ๊บเขารู้เลยนะ ยิ่งบริษัทใหญ่ๆอ่ะ เบรกแรงๆอย่างเงี้ยก็รู้ เข้าโค้งแรงก็รู้ ขับจี้คันหน้าเกินก็รู้ เหยียบเส้นถนนบ่อยๆก็รู้ครับ บริษัทเก่าผมทำก็เป็นงั้นนะ ที่นี่จะไม่นิยมกลับรถกลางถนนกันข้างหน้านี่เป็นปั๊มครับ ปั๊มรถบรรทุก ปั๊มที่ผมชอบเติมประจำสะสม point ก็ข้างในก็มีหมดนะ อาบน้ำ ร้านอาหาร ซักผ้า น้ำมันก็รัฐนี้ก็พอๆกันครับ ลิตรละประมาณ สี่สิบสี่ บาท ดีเซลนะ ถ้าตีเป็นลิตร ประมาณ สี่สิบสี่ บาทครับ เบนซินจะถูกกว่า
Turn right.
อ้าวอันนี้เป็นที่เข้ารถเล็กนะครับ เนี่ยเขาจะมีป้ายบอกเห็นไหม ที่เข้ารถเล็ก อันนี้เข้ารถบรรทุก
Arriving at Pilot Flying J, on the right.
เติมฝั่งนี้จะได้ใกล้ๆเอ่อ ที่เดินเข้าไปเอาใบเสร็จ
In one quarter mile, turn left on I forty-nine South.
Turn left on Missouri J.
เมื่อกี้ฝรั่งเห็นไหมเดิน เห็นผมติดกล้องใส่หัวมองใหญ่เลย มันทำอะไรของมึงวะมันบอก <laughs> โอเคทุกคน ผมขอตัวเติมน้ำมันแล้วครับ พบกันใหม่คลิปหน้า เอาวิวถนนมาให้ดูครับ ถ้าใครอยากดูถนนก็ ฝากคอมเมนต์บอกครับผม ก็จะถ่ายจากถนนให้ดูจริงๆแล้วนะ นึกอะไรไม่ออกแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ